คุณรู้ไหมว่าบ้านที่ไม่ต้องพึ่งเครื่องปรับอากาศ และเย็นสบายได้ตลอดปี ความลับนี้ซ่อนอยู่ใต้ดินมานานกว่า 4,000 ปี ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นน่ะ หมู่บ้านใต้ดินในมณฑลเหอหนานประเทศจีน เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของนวัตกรรมการสร้างบ้านที่ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ บ้านเหล่านี้รู้จักกันในชื่อย่าโต ซึ่งหมายถึงบ้านใต้ดิน ถูกออกแบบให้ขุดลงไปในดินลึกถึง 6-7 เมตร ความลับอยู่ที่คุณสมบัติของดิน ดินมีความสามารถในการกักเก็บความร้อนและความเย็นเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยม ช่วงกลางวันเมื่อด้านบนร้อน ดินจะช่วยเก็บความเย็นไว้ให้บ้านที่อยู่ลึกลงไป แต่อุณหภูมิภายนอกจะไม่สูงขึ้นมากในยามร้อนจัด จากการวิจัยพบว่าหมู่บ้านใต้ดินเหล่านี้สามารถคงอุณหภูมิภายในบ้านไว้ที่ประมาณ 20 องศาเซลเซียสตลอดทั้งปี แม้ภายนอกจะร้อนถึง 40 องศาในฤดูร้อน หรือหนาวเฉียบถึง-10 องศาในฤดูหนาวก็ตาม ย่าโตเหล่านี้ยังช่วยประหยัดพลังงานไปถึง 70% เมื่อเทียบกับบ้านสมัยใหม่ เนื่องจากไม่ต้องใช้พลังงานเพื่อควบคุมอุณหภูมิ นี่คือแนวคิดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และได้รับยกย่องจากนักอนุรักษ์ ถ้าคุณรู้สึกประทับใจกับแนวคิดนี้ และอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวัฒนธรรม และเทคโนโลยีดั้งเดิมที่รักโลก อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะครับ